การอบรมและการพัฒนาบุคลากรนี่ก็เป็นอีกหนึ่งหัวข้อหนึ่งนะครับที่มันเป็นนิยามความหมาย ของคำว่าการอบรมและการพัฒนาบุคลากร มีภาษาอังกฤษมาหนึ่งคำก็คือ human resource development นะครับ develop คืออะไรครับ develop คือการพัฒนานะครับมนุษย์ก็คือ human นะครับ การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์หมายถึงอะไรเราก็คุยมาตั้งแต่ต้นแล้วล่ะนะครับว่ามันคืออะไรนิยามความหมายมันการฝึกอบรมคืออะไรเราก็ทราบเราก็รู้มาตั้งแต่ต้นแล้วล่ะนะครับแต่อันนี้เป็น concept ที่ทำให้นักศึกษาได้เข้าใจในเชิงวิชาการนะครับก็ถ้ามีโอกาสจะ save ไว้จะเก็บไว้มันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับเป็นประโยชน์ของนักศึกษาเองนะครับว่าในอนาคตเนี่ยบางทีทฤษฎีของการปฏิบัติมันต่างกันแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้าไม่มีทฤษฎีการปฏิบัติมันไม่เกิดนะครับนักศึกษา ดังนั้น เพราะฉะนั้นหรือดังนั้นที่ผมบอกนี่แหละนะครับเราต้องให้ความสำคัญคู่กันนะ ถ้าให้ความสำคัญหนึ่งใดไม่ได้เลย คุณจะพัฒนาอะไรถ้าคุณไม่มี โครงการหรือคุณไม่มีหลักเกณฑ์ทางวิชาการคุณเดินต่อไม่ได้ มันถึงไปได้ก็จริงไปแบบสเปะสปะนะครับเพราะฉะนั้นมันต้องมีการสร้างสมมติฐานการวางแผนวางระบบเอาไว้นะครับ